สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล₺ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะไปล่าเซซับเรียบร้อยแล้วอุบลราชธานีเฮ้ใส่ไรเนี่ยเทนเทนเทน มันมาจบ ไปแทนแทนแทนเนี่ย พอ โอ้ยบัดบอยเศร้ากับบัดเศร้า น้องเพชร เฮ้ยน่าเซซับเรียบร้อยพี่น้อง การน้ำตาออกมาเตยออกมาเตยผู้ใดผู้ใดยิ่งกันโอ้ยิ้ม โอ้หาขวดเออเออ แรงเบอร์เออเออ
เอออันนี้ได้นะ
เออ โมโหนะ งงเวอร์แจ้งแล้วเศร้าแล้วแบบเศร้าแบบโหด แม่จังโมงแล้วนี่
เออก็ลูกอย่าลง
ฮะ
จังโมงแล้วนี่
สิบหกโมงโอ้ยยังก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย อันใดก็สิเว้า
ขอยอยู่หมองผ้าที่ซองข่อยพอดีข่อยยืนป่อนมาหัน
ก็เลย
หลัง
ก็เลยกันน้ำตาออกมาเตยบ่
เฮ้ยกันตามมาแต่แท่นองแท่นองแท่นองแท่น้อง
เออ
ไปฟังให้เราเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อ้ายเราตั้งใจบักคาก
เอก
ฮะ
มึงติดอันแชทน้องมันบ่
นี่หยัง
เอียติดอันนี้ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน
อันไหน
<laughs> หมู่บ้านนั่งรถไปลอยโลกกูกะลองอยู่แต่ตอนเดียวทวงถาม เพื่ออะไรอีนี่กะทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน
ตัวตอนนี้ข่อยติดแนวใหม่ล่ะ
เอีย
ซื้อสมซอยแน่จ้ะ
ไผ
นั่นดี
โอ้ย ขอลองเถอะสำเนียพระเจ้าสำเนีย
เออแล้ว เออแล้วขายอยู่เบิร์ดขึ้น
สำเนียพระเจ้าสำเนียสำโมจ้าสำโม
นั่น
แม่ยังงาม
นี่แล้วสีเสื้ออยู่นี่
โอ้ยใจเงิน เออเออมาคือมึงมาอีหลีมันมันได้อเหี้ยเด้อมันมันคอยกินบ่ได้ดอกจังหวะนี่คันกินแน่มื้อนี้ท้องเสียแท้ๆบรรยากาศเตยล่าแบบอย่างโหดมี
แม่ยังสวยเหมือนเดิมเลย
ทำไมกล้องแม่มันไม่โฟกัสน้องอยู่เลยโอเคโฟกัสละโฟกัสแล้วลูกป้าช่องผมคือโอป่าโอบโอบเทลูกโอป่าโอบโอบเออโอป่าโอบโอบไม่ค่ะ
กบค่ะอบอบขึ้นกบ
มึงอบจังค่ะ
อบอบขึ้นกบค่ะ
อบจังค่ะ
พี่เป็นสู้กับแม่
เอ้า
มันขายสมเนี่ยมันบอ
เออ
ไปขายสุดสม
สนะ บอกเลยว่าอยากเอาข้าวเหนียวมาจ้ำมาก
สุดขายสมก็เหนียวดิ
จะเสือสุดต่อบ่ใหญ่เสือสุดล่ำต่อหมูข่อยบ่สมก็เนี่ยเจ้าบ่เด้บอกให้อยู่เต็นจักเทียเขาจะมีเกน้อยกับผู้ชายน้อยตัวมานอนก็ได้ลูกข่อยอ่ะ
อุ้ยหลายหนายังคือเก่าหน้ายังเลิมเล
เหมือนเดิมเริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มนะเริ่มเริ่มบางมีบอกแจ้งขอเด้อ
ย ชอบอยู่แถววะ
บ่ได้ลงผิวตัว
หน้าหน้ายังเลิมเลยนะฝ้ายเออ
เริ่มเริ่ม ไทยดังแล้วล่าสุดมาย่ำเจ้าของเก่ามาดูแม่มาย่ำเจ้าของเก่ามาดู
ครับ แม่หนูได้อยู่หนูยังไม่เยอะมาก
ได้อยู่แต่นี่นี่คือเริ่มเริ่มแล้วนะ
หนูยังไม่แตกขาบยังไม่แตกเธอ
อ๋ออันนี้จมูกลอกจริงเหรอ
เออ
ใส่พับไม่ยสูหล่ะรออีหลี
หน้ายังเริ่มเลย
น่าจะของเก่าแหม่
ฝ่ายเขามีอันนั้น
แม่ยังอีกอุ้ยรถตรงเตียงบ่อุ้ยแบบบ่เคยเจอแบบบ่ได้เจอแบบบ่ได้เจอนานเวอร์พี่น้องรถตรงเตียงมาขายหอดหลังห้านฟิวดาราเวอร์ แต่ว่าคนขายใส่สูทแบบงงป๊าดไม่เย็บปอเจ้าต้องซื้อให้มันสมฐานะอ้ายแล้วเด้
ฮะ มันต้องกินตามสดบ่ไก่สดกับมีเด้
เจ้าเห็นบ่เพิ่นมาขายของ
เป็นมะไก่หอหลังห่าน
เพิ่นมาขายของเพิ่นยังเพิ่นยังใส่เสื้อเชิ้ตขาดแตะเนกไทกับสูทเท่านี้นี่
เอ็นแล้วยังคนขับแท็กซี่โอ๊ยไป
เธอยังว่าเขาเราไปหารายการ
จั่วบ่
จูได้นี่
กบมาเมื่อกี้นี่
ฮะ
เราไปการกบมาเมื่อกี้นี่นะ
ไต้กบเขาเอิ้นไต้กบบ้านข่อย เจ้าเอิ้นหยังก็กั้งกบอุ้ยแบบเกิดอุ้ย
บ้านฉันเอินก้านไม่ได้ไต้
อุ้ยไม่รู้จักขอนแก่นเรียกไต้
อันนี้มกหยัง โอ้
โอ้รถพุ่มพวงค่ะที่หลังเวที
อุ้ยแต่ว่าปลาทูแล้วตัวใหญ่เด้อ
เออ
ไอ้ปลาทูอันถุงใหญ่ๆจังสี่จักบาทจ้ะ
เอาเบิร์ดสามถุง
เออสมสมเออโอเค
สมอยู่เด้อตัวบางไงเออเออได้อยู่ฉันลืมว่าหมอถอดได้น้ำมันมากว่าสันเจอฉันเลย
ตัวใหญ่อยู่เด้อ มีมีปอกคือดังมือเท่อย่าได้ใจ
ด่าเมียสละ
อันนี้ก็เจ็บคอล่ะ ขอลอง โอ้โอ้ขอโทษพี่น้องมือถือ
ขนม
เจ็บคอก็เจ็บ เจ็บเพดานก็เจ็บเริ่มมีสัญญาณแล้ว
แกง แกงเยอะ
พี่น้องช่วงนี้สาวหน่อยเพชรบ้านแพงทีมงานเฮาบ่ค่อยสบายหลายชีวิต
เงินแต่ยังว่าไก่เกี่ยว
ต้องระวังระวังเด้อ นี่ก็เจ็บคอละตัวล่ากับบ่ได้ตัวชมถุงบ่มีผู้แทนฮะ
พ่อเก่าสั่นกูหลอกแทนนะ
เออแก้ว ชมเออเห็นไหนก็พี่ปอ <laughs> ตบเอิก
โอ้ยไก่โอ้ยไก่ตี
ตบเอิกเอา เฮ้ยสิไหมพี่น้อง เออภาษากับสั้นขา ไปเฮาเนี่ยไปเบิ่งบรรยากาศทางอื่นต่อโดนๆเถื่อมีเวลามาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศหลังเตล่าพี่น้องค่ะนี่ศิลปินของเฮาทีมงานเฮาเพราะว่าสิเป็นทีมแดนเบื้องหน้าเบื้องหลังก็กำลังเก็บเขาวเก็บของ โอ้ยข่อยในกล่อง iPhone 15 Pro Max พี่น้องเอ้ยจะแม่นบ่โฟกอกโฟกัสบ่โฟเออโฟหยังต้องได้แตะโฟกัสเอา เอ้า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันต่อได้ไปถอดชุดแป๊บหนึ่งค่ะ พี่น้องตัดภาพมาอีกเทีหนึงติดอยู่ในห้องน้ำมามาซอยน้องเขาอันทำความสะอาดห้องน้ำสิได้อาบน้ำได้นะคะห้องน้ำมันตันเมื่อนี้เปรียบเทียบเนาะพี่น้องดูนะหลายเครื่องบูดพุ่นเล็กตัวน้อยๆน้องๆแดงสิได้มีหมองอาบน้ำ เจ้าของมีบูดนะนะสองมันกำลังเริ่มไหลแล้วล่ะ
อุ้ยน้ำท่วมเจ้าของดีจังเลย
แต่ว่าของนี่มันบ่มีแนวล็อกคือว่าล่ะ
อืม
แม่นแม่นทำความสะอาดให้ได้ก็เอา
แมนลองไปไหนคือเก่า
แม่น
ว้ายมาถ่ายหนาสวยแฮง
นี่ล่ะช่วงกำลังคลายเคียงนี่ล่ะมันเป๊ะ
เออตัวก็รักใครเคียง
ช่วงกำลังคลายเคียงนี่ล่ะมันเลิศจ้าช่วงคลายเคียงคือจังตำบักหุ่งคลายเคียงนี่ล่ะ
ไปนอนเซนี่พี่ไป
พูดแล้วไปหน้างานเลยหนู
รถ
อันนี้เป็นฝาแฝดของน้องชายหนูอีกผู้หนึ่งเห็นนางที่แรกอยากทักอยากทักแต่ว่ามั่นใจบัดสุดท้ายเขาจังบอกว่าเป็นแฝดกันก็ว่าอยู่
เออ ลูกกับบ่ฮู้จ้าพี่ฝ่ายเนาะตอนแรก
ก็ว่าอีนางอันนั้นคือบ่จ่อยปานนี้พี่ว่า
ที่ได้อะไรคือบ่สวยปานนี้เออ
เออ คือบ่จ่อยบ่สวยปานนี้ซั่นเด้
อืมอืมเออแล้วคนนี้คือสวย
พอแต่เห็นเต้นขึ้นเออคนละคนละล่ะก็เลยว่ายังมั่นใจ
อืม
เพราะว่าอีนั่นแต่ย่างกับขาฟันกันอยู่
ที่ไหนกินได้กิน
อืมย่างซื่อๆกับขาฟันกัน
เออ
วี่เขากับฟิวใช่แท้นอกกับเป็นเรื่องธรรมดาล่ะ
เขาก็ใช้แผนเนาะ
เออ เขาก็ใช่แท้ใช่เออแล้วเขาก็เป็นฟิวหญิงแท้คือกัน
เขาก็เขาก็ยิงแผนบ่เขาก็ใช้แผนเพื่อนเลยล่ะ
เออ <laughs> ฟังจากหลอดเสียง
เออ
เจ๊เจ๋โอ้
ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหยุด
เจอกันพี่สาวคืนนี้เดินทางปลอดภัย
บายบาย เจอกันเดินทางปลอดภัยเหมือนกันครับ ไอ้เฮาไปป้าสัวจอดรถไหน ลองสีบอกของหนูข้างนอกเลยพอออกไปก่อนเด้อยางเป็นโลฝุ่นพอกันนะแม่หนูจอดข้างนอกเดินเป็นโลเลยไอ้เฮาพี่น้อง เดินทางกลับ นี่อีนางอันนี้จะเตยล่าเร็วกับมาท่านเจ้าแผ่กุ้งอยู่บัดนี้อย่าเสียเจ้าเสียเด้อ
เป็นหยัง
มันเห็นมันเห็นมันเห็นชัดเกินไป
อิหยัง
เดี๋ยวคนที่เขามาเบิ่งเขาจะแกะไล่เขาออกว่าเขาแต่งหน้าแบบใด
บ่
เขาสิว่าจ้างเขา
มันดูชัดเกินไปบ่
แม่น
แต่ว่าตาเจ้าก็ชัดได้แหม
ชัดมันเปอยู่แล้ว
ติ โอเค
บอกตาสีชมพูเนาะ
เออ
เบิ่งแน่
ข่อยอั่นแต่ละเทื่อข่อยมื้อใดอยากจะบอกตาสีชมพูคือข่อยปัดเทื่อเดียวเลยเดะ
เห็นเลย
อืม แป้งปัดแก้มปัดปัดปัดแดงปึ๊ดแล้วกรีดตาติดขนตาเลยจบ
เออ บ่จะยังสิ
อืม
เอาเอาพวกกันไปจุ่มสี
อืม
ปัดนี่หนึ่งสองแล้วปัดสามแล้วก็ม้วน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 
อืม อืมแม่น
แล้วก็ไม่เก็บแล้วก็ม้วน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 แล้ว
อืมโอ้เนาะสำหรับเจ้าเนาะ
แมน
แต่กี้เจ้าก็
เขาแบบเตะอยู่แล้ว
อืมเนาะแต่กี้
สิบห้านาที
หนึ่งสองสามและปัดบ่แล้วสี่ล่ะ
แล้วปัด อืม เสียก็คือกองอยู่หูไงไปเช็ดหูก่อน
โอ้เออสี่คือแดงหัวแดง
ไปเดินทางปลอดภัยลูกล่ะ
แต่งหน้างามบ่มื้อนี้
งามคุณตาแหลเนียนมีแต่งแก่เด้อลูกเด้อ
ฮะ
ตอนนี้
จับดีกว่า ไม่ใช่ไหม
อาจจะมีแนวมาเทียม อาจจะมีแนวมาตองมาเทียม
จ้ะ
ชวนอ้ายให้เราไปให้ได้ เป็นหยังส่วนไปกินของฟรีคือบ่อยากไปว่ะ
เอาเขาอยากเสียเงินเนาะ
สั่งกระจายแต่มันจะไปยากหยัง
เออสั่งกระจายเอา
ยันว่านะยันยันว่าออกกล้องข่อยแล้วนาแลเนาะข่อยก็เลี้ยวหาแสงแดดเนาะ
เลยหนูต้มทานแล้วนี่
ใส่ใส่ถุงเลยบ่นี่
ได้ ได้
อมแปม
เอาไทยมื้อนี้ลงปีหน้าไหม
วันไอ้เข็มเฮ้ย
บ่ได้ฟ้าวเลย
บอกจากเพื่อนได้ไปยังไปนี่ลูกบน
อุ้ยเขากับตัวเล็กๆนึงดอกเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีก่อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบรรยากาศเตยล่าเสร็จสับเรียบร้อยพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจไปให้น้ำในกันแล้วกันค่ะย่างไปอีกโลกกลัวเสียสิฮอดรถใจเย็นบ่ได้เด้ แบบไก่ แล้วบุยบุยป้าสวัสดีค่ะอ้ายทำไมคู่นี้มันยังอยู่ด้วยกันอีกแล้วงงจังเลย
เอามา